สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยก็มีของเล่นเด็ดๆ มานำเสนออีกแล้วนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าผมใส่ชุดทหารสุดเท่มารีวิวแบบนี้นะครับ เราต้องมารีวิวเพื่อให้เข้ากับอะไรนี่รถถังบังคับวิทยุครับผม แน่นอนครับ ถ้าเป็นรถถังธรรมดาเราไม่รีวิวครับผม ต้องเป็นรถถังรุ่นหายากเท่านั้นครับผมนี่ M4A3 Sherman โอ้โห สุดยอดจริงกับคันนี้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้ารถถังคลาสสิกตัวเนี้ย เป็นยังไงกันบ้างครับ เริ่มเลยแล้วกันนะ ดูจากกล่องนะครับผมนี่คือด้านหน้านะ นี่ข้างๆครับ ด้านหลังนะฮะ ข้างๆ แล้วก็ตรงช่วงกล่องนะครับแบบนี้นะครับผมแบบนี้ ข้างหลังเขาก็จะมีส่วนข้างล่างกล่องนะเขาก็จะมีนี่ ให้ดูนะครับว่าแต่ละรุ่นนะครับ มีอะไรให้สะสมอีกนะครับผม ตัวนี้นะครับ แต่คันนี้คือไฮไลท์หลักเลยที่ มีความน่ารัก แล้วก็มีความดุดัน มีความหายากอยู่ในตัวนะครับ เรามา unboxing กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ โอ้ สุดยอดไปเลยอ่ะ นี่ เพื่อนๆไม่ได้พูดเล่นนะ นี่เขาทำสีให้เลยอ่ะ โอ้โห นี่ เขามีการ airbrush นะฮะทำสีให้เป็นลายมาให้เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ให้ดูเก่าด้วยนะครับ เป็นสีแบบ เป็นสีgreen matte นะฮะ ก็คือว่าสีให้แบบ มันจะไม่ใช่ดูเป็นพลาสติกครับ มันจะดูเป็นงานแบบโมเดลไปเลยเหมือนเหล็กไปเลยนะครับผม ตัวนี้ โอ้โห ดูช่วงไฟนี่สิ ตรงนี้นะเขาถือว่า งานเส้นพลาสติกนี้คมมากๆเลยครับ ไม่ดูแบบว่า เวลาปั๊มออกมาถ้าเกิดว่างานโมเดลนะ ถ้าผู้ผลิตเขาไม่ใส่ใจนะครับ เวลาตัวเนี้ยครับ เราจะดูเนื้องานออกเลยว่าเขาทำดีหรือไม่ดีนะครับ ที่ตัวนี้นะ ถ้างานเขาคมลายเส้นเขาคมชัดเจนนะครับ แสดงว่าฝีมือเขาดีจริงครับ กับค่ายนี้นะ เดี๋ยวดู โอ้โหล้อ นี่ อย่างนี้ได้เลยอ่ะ ทีละข้อเลยอ่ะ นี่ ไม่ได้พูดเล่นนะ ดูจริงๆ โอ้ สุดยอดเลย ตัวนี้ ด้านหน้าด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง โอ้เปิดได้ด้วยครับนี่ เปิดได้นะ นี่เปิดตัวนี้ ตัวนี้ทำอะไรเปิดได้ไหมเปิดได้ อันนี้เป็นลักษณะของใส่ตัว figure นะครับผมใส่ figure เข้าไปนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะใส่กระสุนนะ เวลาเล่นรถถังนะใส่กระสุนครั้งละไม่เกิน3ลูกนะครับทุกคันทุกรุ่นทุกราคานะครับเราจะใส่ครั้งละไม่เกิน3ลูกเพื่อความปลอดภัยของตัวป้อมปืนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่เยอะเกินไปบางทีเขายิงกระสุนไม่ทันเนี่ยทำให้ติดขัด ถ้าติดขัดแล้วก็จะทำให้การ แกะออกมาเพื่อจะเอากระสุนออกมามันจะค่อนข้างจะลำบากหน่อยเพราะว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับยังไงอยากให้เพื่อนๆดูแลตรงนี้นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเล่นรถถังรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปแล้วเอ๊ะกระสุนปืนติดจะทำยังไงดีนะเอ๊ะจะหิ้วเงินมาซื้อคันใหม่กับพี่ตุ้ยแม่ทอยดีไหม ก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราไม่ขัดศรัทธานะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามา แล้วก็ใส่แบตเตอรี่แล้วเรามารีวิวกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในกล่องเนี่ยยังไม่เสร็จนะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็นกระสุนบีบีกันนะครับผม6มิลลิเมตรนะฮะ6 มม.นะตัวนี้ก็สามารถที่จะหาซื้อตามร้านบีบีกันทั่วไปได้ครับถ้าเวลาหมดนะ ตัวนี้ก็เป็นที่ชาร์จครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ครับอย่าลืมนะ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็เล่นได้แค่แป๊บเดียวครับถ้าอยากเล่นแบตเตอรี่ได้นานๆก็ซื้อแบตเตอรี่แบบแต่งกับตุ้ยแมดทอยคนนี้ได้นะครับผมร้านแมดทอยเรามีแบตเตอรี่แบบแต่งครับให้เล่นได้นานๆได้ครับราคาก็690 บาทนะครับผม รับรองว่าแรงรถถังคุณจะแรงกว่าเดิมเยอะบอกได้เลยนี่ แล้วก็เครื่องชาร์จไวด้วยนะถ้าเกิดว่าเราเล่นไปแล้วเอ๊ะชาร์จนานจังเลยชาร์จตั้ง 4-5 ชั่วโมงเนี่ยเบื่อจังเลย พี่ตุ้ยแมดทอยมีเครื่องชาร์จไวขายนี่ speed charger ครับ30 นาทีคุณเล่นถ่านคุณเล่นแบตเตอรี่ได้เลยไม่ต้องมานั่งรอนานๆครับเจ๋งมากๆเลยนะ ข้างในนี้มีอะไรอีก มาดูนะครับ นี่ อ๋อนี่ ก็จะเป็น เหมือนมีฝาครอบล้อด้วยอ่ะก็จะมีฝาครอบล้อ ได้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ พลขับนะครับผมพลขับแล้วก็ มีส่วนของจอยสติ๊กนะครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับที่เวลาเราใส่กับรีโมทได้นะครับ ตัวนี้ โอเค เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันอีกนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะ มีเทปกาวสองหน้าให้ด้วยนะครับ เทปกาวสองหน้านี่ก็เป็นลักษณะของการยึด อะไหล่เวลาเราแปะอะไรงี้มากกว่านะครับ ก็อันนี้ผมก็มั่วๆเอานะเดี๋ยวไงลองไปติดกันดูเองละกันเพลินของเพิ่งมาแล้วครับผมก็มารีวิวกันสดๆเลยครับ ส่วนนี้นะครับผมนี่ ก็เป็นกาวตาช้างนะครับผม <laughs> ไม่ใช่พูดเล่น นี่ก็เป็นน้ำมันละหงครับผมเป็นน้ำมันควันนั่นเองที่ทำให้เจ้าตัว รถถังเชอร์แมนคันนี้นะครับสามารถมีควันได้นะครับก็ถือว่าเท่มากๆครับนี่ แล้วก็ มี2กล่องเลยนะ ปกติเวลาเราซื้อรถถังนะเขาจะมีแค่กล่องเดียวครับแสดงว่า ออปชั่นเขาเยอะจริง เลยให้แบบ จัดเต็มจริงอะกับ คันนี้นะ อ๋อ นี่ นะครับผมก็เป็นพวกอะไหล่โมเดลต่างๆมีปืนกลด้วยอ่ะโอ้โห นี่ มีปืนกลมี ถังน้ำมันนะครับ เป็นลักษณะเป็นแพ็คเป็น backpack เป็นอะไรเงี้ยครับที่ว่าเราติดตามรถอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็สีทำดีนะเขาทำแยกสีมาให้เลยเห็นไหมคือเราไม่ต้องไปซื้อสีอะไรมาพ่นเพิ่มเลยครับเนี่ยแค่แปะแปะแปะไปเลยก็คือจบ เป็นถังสัมภาระนี่นะครับถังสัมภาระถังน้ำมัน มีค่อนข้างจะครบครับ และสีโมเดลทุกชิ้นเนี่ย ผมให้ดูเลยนะ สมมุติอย่างถังสัมภาระนะเห็นไหมเขาทำสีแยกมาให้เลยครับ ทำสีแยกให้เลยกับชิ้นส่วนนี้นะ คือหมายความว่าคุณไม่ต้องมานั่งแบบพ่นสีครับเพราะว่าเขาพ่นสีมาให้เลยแล้วเนื้อพลาสติกเนี่ย เขาจะทำเป็นสีด้านให้เรียบร้อยครับใส่กับรถถังได้เลยครับ โอ้โหสุดยอดจริงเพราะว่าปกติเวลาเราเล่นรถถังเนี่ยมันจะมาตกม้าตายอ่ะตกม้าตายเวลาเล่นไปแล้วปรากฏอ้าวทำสีปั๊บเละเทะเลยแต่ตัวนี้ครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะผสมสีผิดนะครับเพราะว่าเขาทำสีมาให้เรียบร้อยครับคุ้มค่ามากๆครับ โอเคเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปเล่นกันเลยดีกว่า Let's go เย้ เย้ ขั้นแรกเลยนะเราก็ต้องกดปุ่ม start ก่อนนะครับที่รีโมทที่ปุ่มนี้นะกดปุ่มนี้ นี่ start ปุ่มนี้ปรับเสียงนะครับตัวนี้ นี่เร่งเสียงได้ครับแล้วก็เบาเสียงได้ นี่จากรีโมทเลยนะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็น ปืนกล นี่ ตัวนี้ ยิงหลอก ถ้าโยกตัวนี้คือยิงจริง นี่ โอ้โหเสียงปืน โอ้โหเสียงปืนน่ากลัวมากๆเลย แรงจริง โอเค กดลงมา นี่จะเป็นการหมุนป้อมปืนนะครับนี่หมุนป้อมปืนได้ หมุนช้าเร็วได้ครับหมุนช้าๆนะแล้วก็เร็วได้อย่างนี้ ช้าๆเร็ว ขึ้นลง ว้าว สุดยอดขึ้นลงได้ด้วย ส่วนปุ่มนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เป็นปุ่มทริมนะฮะในการ คันเร่งตัวเลี้ยวนะฮะควบคุมนะครับเดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ช้าๆก็ได้นี่ ถ้ารถถังให้เหมือนจริงมันต้องช้าๆนะครับ โอเคแล้วก็ปุ่มไฮไลท์เลยนะ smoke นี่ ว้าว ปล่อยควันครับ ว้าวมาแล้วนี่ โอ้โหควันเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วนี่ เขาก็จะเป็นระบบ ข้างในก็จะเป็นขดลวดนะครับพร้อมกับแกนมอเตอร์นะครับ นี่ควันมาแล้วครับ ว้าวเหมือนจริงมากๆเลย แล้วเขาก็จะแถมน้ำมันควันไว้ให้เติมด้วยนะ โอเค ถ้าเกิดเราต้องการควันน้อยเราก็ใส่ควันน้อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเราต้องการควันเยอะๆเลยก็ใส่น้ำมันให้เยอะขึ้นนะครับเขาจะมีน้ำมันควันแถมให้ในกล่องนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันวิ่งกัน วิ่งช้าๆวิ่งเร็ว โอ้โห ถือได้ว่าเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะคล่องตัวมากๆเลยนะครับ หล่อเท่ น่าสะสมครับและสีที่ตัว body เขาก็จะทำให้ดูเก่ามาเลยนะครับเห็นไหม สังเกตดูนะเขาจะทำสีเป็นตัวไฮไลท์มานะครับ นี่ ว้าว เท่สุดๆเหมือนจริงมากๆครับ แน่นอนครับผมตามสไตล์ของรถถังที่MADTOYนำเสนอนะครับ ตรงโช้คนะครับนี่ให้ดูตรงโช้คนะช่วงล่างนะครับเห็นไหมครับ นี่ ขึ้นลงทีละข้อเลยครับ นี่ทีละข้อเลยนะเนี่ยเห็นไหม โอ้งานละเอียดมากๆเลย สมแล้วที่เป็นตัวหายาก แล้วก็สมแล้วที่ น่าเก็บสะสมนะครับ โอเคลองวิ่งกัน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวจากตุ้ย แมดทอยคนนี้นะครับ อย่าลืมแล้วกันนะ หากท่านใดชื่นชอบในของเล่นนำเข้าคุณภาพเยี่ยม ของคุณภาพเด็ดๆของสินค้าหายากนะครับนำเข้าจากต่างประเทศต้องโทรสั่งกับร้านแมดทอยได้เลยนะที่เบอร์นี้นี่ 084-764-6457 นะครับ ย้ำนะ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร ติดตามชมกันแล้วกันนะ วันนี้ขอตัวไปเล่นรถถังเชอร์แมนก่อน รักนะแฟนคลับทุกท่าน จุ๊บจุ๊บจุ๊บเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด